ดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ อุ่นเทออกจากหม้อมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อผักสดสดขาวทองสะระแหน่ผักซีลาว เกลียว มา นี่เอามาราดกันเลยนะฮะ อืมพี่น้อง อืมยากกินยากกิน จะใช้ทัพพีทำไมเนี่ยวันนี้ของฉันหมดเลยนะฮะ อู้ย อู้ย เกรงใจไหมเนี่ย นะ อุ้ยสีลาวผัก คักคัก กินกับขนมจีนนะคะ มาแซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดียาดา ยาดานั่งข้างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมา โอ้โหแบบสะใจ อืมจะกินให้สะใจเลยแล้วยิ่งผักนะคะพี่น้องขา อ่ะมามามาผักสดผักขาวทอง ผักเก็บหลังบ้านฟินยาดากินด้วยเหรอ อืมยาดากินด้วยจริงเนี่ย อืม นะ อือหือนั่งคู่กับยาดานะคะ
อร่อย
อร่อยกินขนมจีนไหม ลองชิมไหม
ค่ะ
อืม สู้เผ็ดได้เปล่า น้ำต้ม
ดูได้มั้ง
อืมสู้ได้ไหม <laughs> เอาเอาตีนไก่ปะ
ค่ะ
อุ้ย อ่ะลองชิมก่อน อืมต้มหัวเดียวนึกว่าไม่กินทำให้กินต่างหาก ไม่ร้อนเหรอ อืมเผ็ดไหม <laughs> เอาน้ำอย่างไรเอาตีนไก่ไหม เอาไปแห้งเลยเอาไปวางในในจานตัวเองเลย อืม เผ็ดนะลูก <laughs> อืม คุณยายล้างให้ไหม
อืม
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวค่อยดูดไปเรื่อยๆ กินเฟรนช์ฟราย อืมมาพี่น้องกัน
เผ็ด
เผ็ดสิ มาม่าอยู่ยังสู้ไม่ไหวอยู่บอกสู้ได้ไหมเล่นคำนึง <laughs> อืม ดูเนื้อปลานะคะ สีไม่แดงไม่แจ่มจะลืมนี่ว่าพริกขี้หนูน้อย อืม อืมฟินไหมใบมะกรูด เนื้อจ๋า เก็บเกลียวมาเยอะเพราะว่า เดี๋ยวจะทำปูเลให้ปู่แล้วก็ สามีทำกระบับน่าจะห่อ ไปลองให้นางกินสดดู อืม เอาสักหนึ่งไหม <laughs>
ไม่กล้ากิน
เผ็ดเนาะ อืม ลูกสะใภ้ออกจากครัวปู่เข้าครัวต่อนะคะ เอาซุปออกไว้ให้อุ่นเอา เสียงเปิดไฟ เดี๋ยวนางจะบ่นครัวรก นี่จ๋าทำเสร็จยังไม่ทันได้เก็บเอาขึ้นก่อน อืม อากาศฟินถึงจะร้อนลมเซโต้มาก็โอเคเลยนะคะ อือหือ โอ้ยยายดา ไปเอากระดาษทิชชู่ให้ยายเร็ว อืม โอ้ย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  โอ้ย เส้นดีดเข้าตา พี่น้อง อือหือ ปิดปิดจอให้ยายก่อนเร็ว โอ้ย โอ้ยน้ำพริกเข้าตา โอ้ย เออ เออ โอ้ย มันมันไม่เผ็ดน้ำยา น้ำยากระเด็นเข้าตา ตีนไก่ดีดน้ำยาเข้าตาพี่น้องค่ะ อืมอารมณ์เสีย เผ็ดไหมตีนไก่
เผ็ด
อืมเผ็ดก็กิน อืมเป็นอะไรไขมันกินเผ็ดรู้ปะ อืม อารมณ์เสียน้ำยาดิด เงี้ยดาระวังเส้นดิดเข้าตาเหมือนยายนะ <laughs> อยากกินสลัดเหรอลูก อืม นี่เริ่มแก่เริ่มยาวแล้วนะ ขาวทอง อืม อืมเขาไม่แก่นะ กำลัง ห่อขนมจีน โอป้าเคลียร์ครัวละ อืม อืม ตีนไก่ ต้มแค่สุกไม่ทันเปื่อยนะคะ
ยายลืมไปแล้วเปล่าไม่มีไฟอ่ะไม่มี
ไม่มีฟัน <laughs> ยายกินกินได้ไงไม่มีฟัน ยายนี่ แห้นไปเอาเหงือกข้างล่างแห้นเอาลูก อือ น่าสงสารหลานบอกไม่มีฟัน <laughs> อืม นอนแห้นตีนไก่เลยลูก อืม ฟินเก็บผักหลังบ้าน
Mom,
อือ
dank voor eten.
โอเค
Love you.
Love you ลูก
Ik heb nu boven.
อืมฝรั่งน้อยอิ่มแล้วบอกขอบคุณอาหารสำหรับอาหาร อืม ของอร่อย ทำดีๆก่อนที่มันจะดีดเข้าตาอีกครั้ง อืมเข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย อืม เนื้อปลาล้วนๆเหลืออีกสามกระปุก เนาะ น้ำยา อืม อืม กำลังร่อนแต่ว่าถึงกับเปื่อย หมดยังตีนอ่ะ <laughs> ยาดาบอกฟันไม่มีให้แห้นตีน อร่อยเลยทีนี้ เพลินเลย คนไม่มี แก้วอ่ะ
Ja, wel. Misschien heb je gasten nog op. Een kleintje.
Ja, ik ah, ik heb een stop.
Nee, nee, dat is nog op.
That's good, thank you ป้า อืม นี่เจ้าฝนไฟ เขาบอกปิดไม่สนิท อืม แต่ว่าปิดแล้วนะ ดึงไม่สุด ไปรีบดี แต่ไม่มีอะไรค้างเนาะ อืม ข้าวทองกำลังออกดอกอ่ะ
เมื่อไหร่สตรอเบอรี่จะออก
อืมมันไม่เหลือแล้ว
นกกินแล้วเหรอ
แมว หมา หมายูนไปกัดกันตรงนั้น แมวมันมาเหยียบ ต้องไปซื้อมาใหม่แล้วไปปลูกด้านนู้น เพราะตรงนั้น แมวมันชอบเข้ามา เข้ามาขี้แล้วก็มากิ้งอยู่ตรงนั้น ไม่เหลือแล้วลูก
ไปเก็บไปฉี่เนี่ย
อือหือ หมาอยู่แหละ
แมวด้วย
อืม มาผักยายพังหมด อืมแซ่บใครได้พี่น้องจ๋า โอเคเนาะคลิปจะได้ไม่ยาว เดี๋ยวจะจับไปกินต่อข้าง หลัง
Zie dat op? Dat ben je.
อ่า อือฮึ
Ja.
ยุ่งยุ่งเวลากินอาหารกลางวันกันนะฮะ ไปแล้วพี่น้องขา พี่ยังมาแห้งตีนต่อ